มันเป็นเป็นเกมที่ยากนะครับมามาเยือน บี จี เขามีคุณภาพผู้เล่นที่ดีมาก แล้วเราก็ แทคติกวิธีการที่พี่โอ่งทำมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จเรา สามารถคว้าแต้มสำคัญแล้วก็ออกไปจาก บ้านของ บี จี แล้วก็ ต้องก่อนอื่นต้องชมน้องๆเป็นทีมสปิริตดีมากมีหัวใจเป็นนักสู้เราถึงได้แต้มออกจากบ้าน บี จี ครับ
วันนี้ครึ่งราวครึ่งหลังเห็นเปลี่ยนมาเล่นหลังสี่นะโค้ชดูเหมือนจะมั่นใจว่าสู้บีจีได้ได้แล้ว
ก็มันเป็นการปรับเปลี่ยนของพี่โอ่งในในระหว่างเกมครับแต่ว่ามันทำให้ทีม smooth ขึ้นเพราะว่าเกมเราเราหวังว่าครึ่งแรกเราจะพยายามจะไม่เสียประตูก่อนพอครึ่งหลังเนี่ยพอเราพี่พี่โอ่งมองเกมเนี่ยเขาคิดว่าเราสามารถไปไปสู้ในแนวรุกเขาได้แล้วก็สามารถ ร่วมเล่นเพื่อเพื่อจะเอาชนะได้เขาเลยต้องเปลี่ยนผู้เล่น หลังจากหลังสามเป็น เติมเกมรุกขึ้นไป
วันนี้เลือกเลือกเปลี่ยนโกหนึ่งคนด้วยทำไมถึงเป็นพี่สาว
ก็พี่โอ่งเขาเห็นการฝึกซ้อมแล้วก็เห็นการแข่งขันภายในทีมเรา ผมว่าการมองผู้เล่นในการฝึกซ้อมเนี่ย เป็นรายละเอียดของพี่โอ่งเพราะว่าเขาเห็นการฝึกซ้อมที่เขามุ่งมั่นทุกคนสู้แล้วก็พยายามที่จะเป็นสี่ประตูแรกให้ได้แล้วก็วันนี้เขาก็ทำได้ดีครับทำได้ดีแล้วก็ คลีนชีทได้ด้วยครับ
แล้วก็จะเห็นว่าสองนัดที่ผ่านมาครับได้ลองในตำแหน่งแบ็คขวาครับหลังจากที่จากกิจเจ็บอะครับตอนนี้ครับเจอแบ็คขวาที่ใช่หรือยังในตำแหน่งวิงแบ็ค
ก็ก็ตอนนี้น้องก็ทำได้ดีมากนะพยายาม แนะนำเพราะว่าเขาเคยเล่นมิดฟิลด์มาแล้วก็ก็ให้เขามาเล่นระหว่างเกมรุกเนี่ยเขาทำได้ดีมากแต่ว่าเรื่องของเกมรับเขาพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง ในในในการเล่นเกมรับเนี่ยผมว่าในการ organize ในเกมรับผมว่าต่างชาติหรือ back four หรือ back three เนี่ย สามารถคุยกันแล้วก็สามารถทำให้น้องเนี่ยปรับปรับแล้วก็ทำได้ดีมากในในการเล่นเกมรับครับ
สองนัดสี่แต้มทำให้ทีมมีความมั่นใจขึ้นมากแค่ไหนครับแล้วก็นัดหน้าต้องกลับมาเล่นเจอนครปฐม
เอ่อ ก็โฟกัสเกมต่อเกมฮะเพราะว่าผมว่าสิ่งคือไม่ง่ายสักเกมหนึ่งเลยแต่เราเราก็พยายามที่จะฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นพี่โอ่งพี่วังแล้วก็ทีมงานทุกคนพยายามที่จะฝึกซ้อมเพื่อเป้าหมายในการคว้าสามแต้มในบ้านให้ได้ครับ